สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูกิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในวันที่ 3 นี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับผม ไปดูกันเลยครับทุกคน มันจะอยู่ในตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ แต่แน่ๆนี่นะครับทุกคน ให้ทายว่า skin อะไรเอ่ย นั่นก็คือ skin MP5 นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะผม นี่นะครับผม นี่ใช้ชิ้นส่วน 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนคริสตัลอีก 2 นะครับผมแลกอันนี้นะครับ ระยะ 2 นะครับผม magazine 1นะครับ ความเร็ว reload ลบนะ สีเขียว แล้วส่วนสีม่วงก็คือ damage 1เจาะเกราะ2นะครับผมความเร็ว reload ลบนะ แล้วก็สีฟ้า ใช่ปะนี่สีฟ้าเนาะ นี่คือ damage 2นะครับ magazine ลบครับ แม่นยำ1นะทุกคน แล้วส่วนอันนี้ก็คืออันนี้เป็นอันที่แพงที่สุดแล้วเป็นของที่เท่ที่สุดนะครับ ดูทุกคน สุดยอดของ MP5 นะโหดจัดครับ ถ้าได้ตัวนี้มานี่ พี่บอกเลยว่าเพี้ยว เวลาคนถือก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ อัตราในการยิง2นะครับผม แล้วก็ระยะ1นะครับ ความเร็ว reload คือลบเนาะโอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น skin ใหม่ที่เข้ามานะครับของ MP5 นะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับสำหรับสายเติมทั้งหลายนะครับผม แล้วอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ skin อันนี้ก็ยังอยู่นะทุกคนนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ ก็ หลักๆก็คือจะเป็นของ MP5 นะทุกคนนี่นะครับสุ่มหมุนครั้งแรกก็คือ 60 เพชรนะครับ แต่ถ้าเราหมุน 5 ครั้งก็คือ 275 เพชรนะคือหมายถึงว่าเขาน่าจะลดราคาให้เรานะ ก็อยู่ประมาณนี้นะทุกคนดู นี่ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับสำหรับสายเติมทั้งหลายนะครับ สามารถสุ่มเก็บไว้ได้เนาะโอเคครับ แต่พี่ยังไม่มีสุ่มเลยทุกคน โอเคนะครับ พี่ก็ต้อง ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเอ้ยเดี๋ยวยังมีอีกนะครับ นี่นะครับที่พี่ออกไปพูดเมื่อกี้นะ ก็คืออันนี้นะครับผมชาร์จพลังให้พร้อม ใส่เต็มนะครับผมแสดงเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อเวลาเราวิ่งอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อคือจะมีอันนี้ออกมาข้างหลังเรานะครับ เวลาเราวิ่งนะครับผมถ้าเราสวมใส่ตัวนี้นะ ก็คือถ้าเกิดเราเติม99 เพชรนะครับผมก็รับไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราเติมครบ 399 เพชรก็คือรับ skin ลูกซอง สกินลูกซองนะครับ MAJ7 นะครับผมก็คือนี่นะครับระยะ1นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำ1นะครับความเร็วดีโหลดลบเนาะพี่ว่าอันเนี้ยเพี้ยวสุดนะทุกคนนะอย่าลืมนะครับผมนี่คือถ้าเราเติมครบนะเราถึงจะได้เนาะทุกคนเนาะโอเคครับก็ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับมาทำกิจกรรมกันด้วยนะบ๊ายบายขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับผมถ้าอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจพี่ด้วยเนาะบ๊ายบายถ้าเกิดใครอยากได้เพชรนะครับพี่แนะนำเลยครับว่าไปติดตามทาง YouTube นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำภารกิจแจกเพชรทาง YouTube แทนเนาะโอเคครับบ๊ายบายขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับ